โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้นะครับจะอยู่กันในเกม krampus part ที่2เฮ้ยล็อกว่ะ เฮ้ย มีเสียงบางอย่างกำลังขึ้นมาที่นี่ ตายนะเนี่ย ตรงนี้มันต้องใช้กุญแจครับ มายังวะ ยังวะ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน มันต้องใช้กุญแจ part ที่แล้วนี่ผมโดนตุยท้องครับแล้วก็เดสมอลเล่ลงไปสลบไปคราวนี้นะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พังประตูเข้ามาได้นะ แค่นี้มันจะซ่อนได้ปะ เอ้ย อย่างน้อยก็พอบังใบหน้าหล่อเหลาเราได้อยู่มั้ง เฮ้ยวิ่งไปข้างล่างปะ ป้าเขาให้ วิ่งเลย เฮ้ยถ้าเจอมันอยู่ข้างล่างนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย อะไรแวบๆมีของแวบๆด้วย เกมเนี้ยมันจะเป็นเกมแล้วก็ บริบทเดิม เจ้าตัวนั้นครับมันจะเป็นผีแบบหมอกควันดำ เฮ้ยมีรูปภาพด้วยครับ ตรงนี้ห้องครัวปะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้มีชั้นใต้ดินว่ะ เอาว่ะ มันมีสายด้วย เฮ้ยเกมนี้มันผมไม่เคยมานี่เลยนะเนี่ย มันจะตามกูมาปะเนี่ยนี่ต้องใช้กุญแจปะเนี่ย นี่ต้องใช้กุญแจ เฮ้ย เฮีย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  เฮียแล้ว เฮียแล้ว เออมันหมายหัวกูเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว มันเล่นมา ตุยท้องผมอ่ะ หัวเราะหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ย เวน โวยวายจังวะไอตัวเนี้ยฮะ มันเป็นตัวที่เอ้ยนี่อะไรวะยาโดบ ยาโดบเหรอ แล้วกุญแจผมไปไหนแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นกุญแจ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง กระจกนี่ดำมาก กระจกไม่ได้ล้าง เฮ้ยอะไรแวบๆวะ ที่นี่ไม่มีของอะไรที่ผมสามารถใช้ได้ มาปะเนี่ย ถ้ามันพังประตูนี้ผมก็ยัง หลบอยู่หลังประตูนี่แหละ เปิดประตูปุ๊บ วิ่งฝ่าดงอำมหิตไปเลย มันท่องคาถาเลยครับ ศาสตร์ฮูดูปะเนี่ย ไอห้องเมื่อกี้ผมกำลังจะไปไง เฮ้ย เฮ้ย มาเว้ย มาแล้วเว้ย วิ่งไม่ได้เว้ย ไม่มีที่ไปแล้วจ้า ตรงไหนที่มันซ่อนได้วะเนี่ย มันตามอุ้มมาติดๆเลย มึงไล่ล่ากูเลยเหรอ มึงไล่ล่ากูเลยเหรอ มันไล่ล่าจริงๆ มันไล่ล่าจริงๆเฮ้ย มาแล้ว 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 มีนาทีนี้ครับ หาที่ไปก่อน หาที่ไปไม่เจอแล้วครับ วิ่งไปที่เดิมก่อน เฮ้ย แย่แล้ว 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 แย่แล้วอะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ดูดิ มันหอบถุงปุ๋ยด้วย หอบกระสอบไล่ตามเลยอะ ทำไงดีทีนี้ ผมจะหาที่ซ่อน ตรงนี้ไม่มีที่ซ่อนให้ผมเลย เปิดประตูหาของด้วย เข้าไปตรงนี้ดีกว่า มันยังมีห้องชั้นใต้ดินที่เราสามารถวิ่งไปได้ ให้ตายดินดิโว้ย มาแล้วอ่ะ วิ่งฮะ วิ่งฮะ ตรงไหนครับ ตรงไหนที่มันมีทางไป ตรงนี้สิ ที่เก่าเวลาเดิม ที่เก่าเวลาเดิม แต่ไม่ใช่เจ้าเดิมนะ หายว่ะ นี่อะไรวะ เฮ้ย แวบ แวบแรก แวบแรกที่เจอก็คือเธอไงล่ะ นี่ไม่สามารถเปิดได้นะ มันเป็นเหมือนกับไอ้นี่ เฮ้ย นี่ซ่อนได้เว้ย ซ่อนได้นะเนี่ย ป้าบเขาให้ เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ มันคงไม่ลงมาใต้ดินนี้มั้งเนาะ นี่หมุนได้ปะ หมุนเลย อ๋อ นี่เป็นที่ที่เราหมุนเพื่อให้น้ำไหลแค่นี้เหรอ แล้วไงต่ออะ เปิดให้น้ำไหล รู้สึกถึงพลังอำมหิตจังเลยวะ ฮะ เฮ้ย มาเว้ย พลังอำมหิตมันมาจริงๆด้วย มันหัวเราะแล้วด้วย ตรงไหนว่าทางออกนี่ นี่แหละ นี่แหละ วินาทีนี้ วิ่งไป วิ่งไป เฮ้ย ติด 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 โอ้ย หน้ามืดตามัว คล้ายจะเป็นลม ต้องใช้ยาดมคุณเกมสมุนไพรไทย เฮ้ย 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 ต้องระวังตัวนิดหน่อย นี่ผมเลือดแล้วนะเนี่ย โอ้โหโหลดผีด้วยครับ เปิดห้องนี้แม่ง มายังวะ เฮ้ย มันไม่เจอเราอะ เข้าไปละ เฮีย เจ้าตัวนั้นมันตามราวีฉันอยู่ ฉันจะออกไปจากตรงนี้ไม่ได้เลยนะวินาทีนี้อ่ะ เฮ้ย ไม่มีของว่ะ เฮ้ย เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว
What did you ask Santa Claus for this year?
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันตรงนี้มันพังมาได้นะ เสียงมันใกล้ๆมากเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้ามาตายตรงนี้ไม่ดีเลย
Christmas is only for good children, Jimmy. You were not a good child. Christmas is only for good children, Jimmy. You were not a good child.
โอ้โหห้องน้ำไม่ได้ล้างเลยอ่ะ ซูมไม่ได้ล้าง เครอะเชียว
Merry Christmas to you.
เปิดประตูปะ ไอ้นั่นมันไม่อยู่นี่หรอก เฮ้ย ทำไมมันโหลดผีจัง
Christmas is only
เฮ้ย โหลดผีอ่ะ
you were
เฮ้ย
good child.
นี่อะไรวะ ต้องใช้ค้อนปอน